เคยรู้สึกไหมครับ ตื่นนอนตอนเช้าแล้วแบบ เหมือนเครื่องยังไม่ติด สมองมันจะเบลอๆหนักๆหน่อย
อืม เป็นค่ะ เป็นบ่อยเลย
ต้องใช้พลังงานเยอะมากกว่าจะลุกออกจากเตียงได้เนี่ย บางคนเขาเปรียบเหมือนกำลังแบบลุยโคลนเลยนะครับ
ใช่ใช่หรือที่เขาบอกว่าเหมือนดันตัวเองผ่านซีเมนต์เปียกอะไรแบบนั้นเลยค่ะ
ใช่เลยครับ อาการแบบนี้จริง ๆ มันมีชื่อเรียกด้วยใช่ไหมครับ คือ sleep inertia หรือเปล่า
ใช่ค่ะ sleep inertia หรือภาวะง่วงซึมหลังตื่นนอนนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ คือหลายคนก็เป็นกัน
ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้แหละครับ เรื่องการตื่นเช้า กิจวัตรยามเช้า แล้วก็วิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังว่าทำยังไงให้ตื่นมาแล้วมันสดใสขึ้น
ดีเลยค่ะ เพราะข้อมูลเรื่องนี้มีเยอะมาก ทั้งบทความทั้งคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ หรือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ต่าง
ใช่ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาดูกันว่าทำไมการตื่นเช้ามันถึงอาจจะดี แล้วความท้าทายมันคืออะไรบ้างอย่างไออาการงัวเงียที่ว่าเนี่ย แล้วก็จะมีกลยุทธ์อะไรที่เราพอจะเอาไปปรับใช้ได้จริงบ้าง
ๆ อืม เพื่อให้แต่ละคนหากิจวัตรยามเช้าที่มันแบบว่าเหมาะกับตัวเองที่สุดเนอะ
ครับผม เอาละครับ เริ่มกันที่คำถามแรกเลย ที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่า นกที่ตื่นเช้าย่อมจับหนอนได้ก่อน แต่ตื่นมาแล้วทำอะไรดีล่ะ
<laughs> นั่นน่ะสิคะ
ข้อมูลหลายๆแหล่งเนี่ยเขาก็บอกคล้ายๆกันนะครับว่า การตื่นเช้ามันช่วยให้เรามีเวลาเพิ่มขึ้น
อืม ใช่เลยค่ะ มีเวลาได้คิดได้วางแผนวัน
ครับ มีเวลาละเลียดกับอาหารเช้าดีๆ ไม่ต้องรีบ
ซึ่งบางทีการได้ทานข้าวเช้าดีๆเนี่ยมันก็ส่งผลดีไปถึงเรื่องอื่นด้วยนะคะ เช่น การควบคุมน้ำหนัก หรือบางทีก็สุขภาพจิตด้วย
อ๋อครับ แต่ที่น่าสนใจคือพอเราไปดูตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ กิจวัตรตอนเช้าของแต่ละคนนี่แบบว่าต่างกันเยอะเลย
ใช่ค่ะ ไม่เหมือนกันเลย
เร่งสปีดตัวเอง
โห อันนั้นดูเข้มข้นมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่พอมาดู Sundar Pichai CEO Google นะครับ เขาจะเริ่มวันสบายๆหน่อย ตื่นประมาณ 6-7 โมง
อืม
อ่านข่าวอัปเดตข้อมูล ทานไข่เจียวง่ายๆ วางแผนงานแล้วค่อยดื่มกาแฟ
โอ้ คนละสไตล์เลย
ครับ หรืออย่าง Oprah Winfrey เธอก็บอกว่าตื่นตามธรรมชาติเลย ไม่ใช้นาฬิกาปลุก
ว้าว ทำได้ยังไงคะนั่น
เธอบอกว่าแค่เน้นนอนให้พอครับ เช่น เข้านอน4ทุ่มตื่น6โมง ก็คือครบ 8 ชั่วโมงพอดี
อ๋อ เน้นคุณภาพการนอนเป็นหลัก
ใช่ครับ ส่วน Steve Jobs อันนี้ก็น่าสนใจ เขามีวิธีปลุกพลังด้วยการถามคำถามกับตัวเองหน้ากระจกทุกเช้า
ถามว่าอะไรล่ะคะ
ถามประมาณว่า เข้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต ฉันอยากจะทำอะไร อะไรแบบเนี้ยครับ เหมือนการเช็คอินกับตัวเอง สร้างแรงผลักดัน
โอ้โห ตัวอย่างพวกนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันสะท้อนชัดเลยนะว่าจริง ๆ แล้วมันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว
ใช่เลยครับ
สิ่งสำคัญอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องทำอะไรเป๊ะๆ แต่เป็นความตั้งใจที่จะออกแบบช่วงเช้าให้มันสอดคล้องกับพลังงานกับเป้าหมายของตัวเองมากกว่า
อืม
ซึ่งเรื่องนี้มันก็เชื่อมโยงกับหลักการทางชีววิทยาเหมือนกันนะคะ ประโยชน์ของการตื่นเช้าอย่างที่ว่ามาทั้งเรื่องสมาธิ การวางแผนหรืออารมณ์ดีเนี่ย มันสัมพันธ์กับการที่เรามีตารางนอนตื่นที่สม่ำเสมอ
อ๋อ ครับ
ซึ่งการนอนตื่นเป็นเวลาเนี่ย มันจะช่วยจูนนาฬิกาชีวภาพ หรือ circadian rhythm ของเราให้มันเดินตรงนะคะ
นาฬิกาชีวภาพ เหมือนนาฬิกาปลุกธรรมชาติในตัวเรา
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย มันคอยบอกว่าตอนไหนควรตื่น ตอนไหนควรง่วง มันครอบคลุมการหลั่งฮอร์โมนสำคัญสำคัญด้วย
ครับผม
แล้วก็แสงแดดยามเช้าเนี่ยแหละค่ะ คือตัวช่วยชั้นดีเลย การที่เราตื่นมารับแสงแดดอ่อนๆสัก 10-15 นาทีเนี่ย
อืม ครับ
มันจะไปกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อคอร์ติซอลที่ทำให้เรารู้สึกตื่นตัวกระปรี้กระเปร่า
อ๋อ คอร์ติซอล
ใช่ค่ะ และในขณะเดียวกันมันก็จะไปช่วยกดฮอร์โมนเมลาโทนินที่ทำให้เราง่วงนอน เหมือนเป็นการส่งสัญญาณบอกร่างกายว่าเช้าแล้วนะตื่นได้แล้วอะไรแบบนี้
เข้าใจเลยครับ แสงแดดนี่สำคัญจริง
ใช่ค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ข้อมูลหลาย ๆ แหล่งย้ำตรงกันอย่าง Nike หรือ Techsauce ที่สรุปจาก CEO ก็คือการฟังเสียงร่างกายตัวเอง
อืม ครับ
ต้องหาจุดสมดุลที่มันเหมาะกับเราจริง ๆ ไม่ใช่พยายามไปเลียนแบบคนอื่นเป๊ะๆ เพราะนาฬิกาชีวภาพของแต่ละคน หรือแม้แต่ในแต่ละช่วงวัยมันก็ไม่เหมือนกัน
จริงด้วยครับ
อย่างข้อมูลจากทางรามาก็ชี้ชัดนะคะว่า วัยรุ่นเนี่ยเขามีแนวโน้มตามธรรมชาติ ที่จะง่วงดึกขึ้น แล้วก็ตื่นสายขึ้น
อ๋อ นี่ที่เห็นบ่อยๆ เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกสาเหตุที่ทำให้การปลุกวัยรุ่นตอนเช้า มันดูเป็นเรื่องท้าทายมาก ไม่ใช่แค่เพราะเขาขี้เกียจนะคะ มันมีเรื่องชีววิทยามาเกี่ยวด้วย
เข้าใจเลยครับ ทีนี้กลับมาที่ไอ้ความรู้สึกเหมือนลุยซีเมนต์เปียกตอนเช้า หรือภาวะ sleep inertia ที่เราเกริ่นไว้ตอนแรกกันบ้างครับ ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไรกันแน่
ที่สมองเรายังลงจอดไม่สนิทหลังจากที่เราตื่นนอน
ลงจอดไม่สนิท
ใช่ค่ะ เหมือนยังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านจากโหมดหลับมาเป็นโหมดตื่นเต็มตัว มันเลยทำให้เรารู้สึกงงๆ เบลอๆ คิดอะไรไม่ค่อยออก
อ๋อ ครับ
ความจำสั้นๆ อาจจะหายไปบ้าง การตัดสินใจยังไม่ค่อยเฉียบคมอะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆ อาการแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะหนักกว่าหรือยาวนานกว่าปกติได้
ครับผม แล้วสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้เรางัวเงียมากเป็นพิเศษนี่ มันมาจากอะไรได้บ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะ มาจากไม่กี่กลุ่มค่ะ อย่างแรกเลยก็คือจังหวะการตื่นที่ไม่เหมาะสม
จังหวะไม่เหมาะสม
ใช่ค่ะ คือถ้าเราดันตื่นขึ้นมาในช่วงที่เรากำลังหลับลึกพอดี หรือที่เรียกว่า deep sleep นะคะ
อ๋อ ช่วงหลับลึก
ค่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่สมองกำลังซ่อมแซมตัวเองครั้งใหญ่เลย เหมือนเราไปขัดจังหวะช่างที่กำลังง่วนกับการซ่อมเครื่องยนต์หลับอยู่พอดี
อุปมาได้เห็นภาพเลยครับ
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกมึนงงสับสนเป็นพิเศษตอนตื่นนะคะ
ครับผม อย่างที่สองล่ะครับ
อย่างที่สองคือคุณภาพการนอนหลับที่ไม่ดีพอค่ะ อันนี้ตรงไปตรงมาเลย ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ต้องการนอนประมาณ 7-9 ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ครับ
แต่หลายคนเลยค่ะ นอนน้อยกว่านั้น บางข้อมูลบอกว่าผู้ใหญ่กว่า 35%นอนน้อยกว่า 7 ชั่วโมงเนี่ย
โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ พอเราอดนอนร่างกายก็จะพยายามชดเชยด้วยการเข้าสู่ช่วงหลับลึกให้มากขึ้น เพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
อ้าว แต่มันก็ยิ่งเพิ่มโอกาสที่เราจะตื่นผิดจังหวะตอนหลับลึกสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นอกจากนี้สารเคมีในสมองตัวหนึ่งชื่ออะดีโนซีน
อะดีโนซีน
ค่ะ มันเหมือนเป็นแรงกดดันให้ง่วงที่สะสมมาทั้งวัน ปกติแล้วการนอนหลับจะช่วยกำจัดสารนี้ออกไป
ครับ
แต่ถ้านอนไม่พอหรือกระบวนการกำจัดมันถูกรบกวน สารนี้ก็อาจจะยังตกค้างอยู่ทำให้ตื่นมาก็ยังรู้สึกไม่สดชื่น ไม่พร้อมลุยนะคะ
อืม อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง มีสาเหตุอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อย่างที่ 3 คือ อาจจะมีปัญหาการนอนหลับซ่อนอยู่ อันนี้ก็ต้องระวัง
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ sleep apnea หรือโรคนอนไม่หลับ insomnia ซึ่งพวกนี้จะรบกวนคุณภาพการนอนอย่างรุนแรงเลยค่ะทำให้ตื่นมาไม่สดชื่นได้
อืม ครับ
และสุดท้ายก็คือ ปัจจัยรบกวนอื่น ๆ ค่ะ อันนี้หลากหลายเลย
อย่างเช่น
ความเครียด ความวิตกกังวล หรือตารางการนอนที่ไม่สม่ำเสมอ เช่นคนที่ทำงานเป็นกะ หรือแม้แต่การตื่นสายมากๆ ในวันหยุดสุดสัปดาห์ แล้ววันจันทร์ต้องตื่นเช้า อันนี้ก็ทำให้นาฬิกาชีวภาพรวนได้เหมือนกัน
อ๋อ เจ็ตแลกนี่ก็ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เจ็ตแลกก็อยู่ในกลุ่มนี้ หรือแม้แต่การตื่นแบบกระทันหันด้วยเสียงนาฬิกาปลุกดัง ๆ โหดๆนะคะ
ครับ หัวเราะ
อันนั้นก็อาจจะไปกระตุ้นฮอร์โมนความเครียดทำให้เรายิ่งงัวเงียหนักกว่าเดิมได้ค่ะ
โห ฟังดูแล้วซับซ้อนเหมือนกันนะครับเนี่ย แสดงว่าไอ้พฤติกรรมยอดฮิตที่หลายคน ชอบทำคือกดปุ่ม snooze เลื่อนปลุกไปเรื่อยๆ ตอนเช้าเนี่ย
อ่า ใช่เลยค่ะ
มันยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีกใช่ไหมครับ ไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นเลย
ไม่ช่วยเลยค่ะ แถมยังทำให้แย่ลงอีก อันนี้หลายแหล่งข้อมูลเลยนะคะ ทั้ง Be Common Inspired หรือ The Insomnia Institute พูดตรงกันหมดเลยว่า เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง
ทำไมล่ะครับ มันน่าจะช่วยให้ค่อยๆ ตื่นนะ
คือมันเหมือนเราไปหลอกสมองอะค่ะทำให้กระบวนการตื่นตามธรรมชาติที่มันควรจะต่อเนื่อง มันสะดุด
อ๋อ
สมองจะเริ่มสับสนว่าตกลงจะให้ตื่นหรือจะให้หลับต่อกันแน่ ผลลัพธ์คือ พอเราต้องลุกจริง ๆ จังๆ ครั้งสุดท้ายเนี่ย เราจะรู้สึกงัวเงียแล้วก็อ่อนเพลียกว่าเดิมเสียอีก
โห ไม่น่าเลย
แถมยังเป็นการบ่มเพาะนิสัยผัดวันประกันพรุ่งไปโดยไม่รู้ตัวด้วยนะคะ
จริงด้วยครับ แล้วอีกเรื่องที่สงสัยเลยครับ พอพูดถึงวัยรุ่น ที่เรามักจะมองว่าขี้เศร้าตื่นยากชอบแอบงีบในห้องเรียน อันนี้ก็คือมีเหตุผลทางชีววิทยารองรับจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องความเกียจคร้านอย่างเดียวใช่ไหมครับ
คือการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพจริง
อ๋อ
ๆ นาฬิกาในสมองของวัยรุ่นนะคะ มันจะมีการเลื่อนเวลา shift ทำให้พวกเขาง่วงดึกขึ้น แล้วก็อยากตื่นสายขึ้นตามธรรมชาติเลย
เป็นธรรมชาติของวัยรุ่นเลย
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้ตารางเรียนส่วนใหญ่มันไม่ได้ปรับตามไงคะ ยังต้องตื่นเช้าเหมือนเดิม
ใช่ครับ เข้าเรียน 7-8 โมงเช้า
ผลก็คือวัยรุ่นจำนวนมากเลยตกอยู่ในภาวะนอนไม่พอเรื้อรัง ซึ่งมันส่งผลกระทบจริง ๆ จัง ๆ เลยนะคะ ทั้งเรื่องสมาธิ ความจำ การเรียนรู้แล้วก็อารมณ์ด้วย
โห กระทบเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องความเกียจคร้านเลย การเข้าใจตรงนี้ก็จะช่วยให้เรามองน้องๆ วัยรุ่นด้วยความเห็นใจมากขึ้นนะคะ
ครับผม เห็นด้วยเลยครับ
ดังนั้นนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าอาการ sleep inertia ของตัวเองเนี่ย มันดูรุนแรงผิดปกติ คืองัวเงียหนักมาก คิดอะไรไม่ออกนานเป็นชั่วโมงแทบทุกวันเลย ทั้งๆที่ก็คิดว่านอนพอแล้วนะ
ครับ
การลองปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ ด้านการนอนหลับก็เป็นทางเลือกที่ดีนะคะ เพราะมันอาจจะมีปัญหาอื่นซ่อนอยู่ก็ได้ที่เราไม่รู้ตัว
เข้าใจเลยครับ ฟังแล้วเห็นใจทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบข้างเลยนะครับ พอเรารู้สาเหตุและความซับซ้อนของอาการงัวเงียแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะทำยังไงให้เช้าวันใหม่มันสดใสขึ้นได้บ้างเหรอครับ
คำถามสำคัญเลยค่ะ
เริ่มจากพื้นฐานสำคัญที่สุดก่อนเลยไหมครับ คือเรื่องการนอนหลับให้มีคุณภาพ ที่เมื่อกี้เราก็แตะๆไปบ้างแล้ว
ใช่ค่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ข้อมูลจากหลาย ๆ ที่อย่างโรงพยาบาลศิริราช ก็เน้นย้ำเรื่องสุขอนามัยการนอนที่ดี หรือ Basic Sleep Hygiene
สุขอนามัยการนอนที่ดี
ค่ะ พูดง่าย ๆ ก็คือการสร้างนิสัยแล้วก็ปรับสภาพแวดล้อมที่มันเอื้อต่อการนอนหลับที่ดี ซึ่งพอเรานอนดีขึ้น ปัญหาตอนตื่นมันก็จะลดลงไปเองโดยตรงเลยค่ะ
ถ้าให้สรุปเคล็ดลับง่ายๆ ที่ช่วยให้หลับสบายขึ้น ก็คงเป็นเรื่องสิ่งที่ควรเลี่ยงก่อนนอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กลุ่มแรกเลย
อย่างพวกเครื่องดื่มคาเฟอีน กาแฟ ชา น้ำอัดลม โดยเฉพาะหลังมื้อเที่ยงนี่ควรเลี่ยงเลยใช่ไหมครับ เพราะมันอยู่ในร่างกายนาน
นานหลายชั่วโมงเลยค่ะ บางที 6-7 ชั่วโมงเลยนะ
โห นานเหมือนกัน แล้วก็มีแอลกอฮอล์ใกล้เวลานอน ที่ถึงจะทำให้หลับเร็ว แต่ก็ทำให้ตื่นกลางดึกหลับไม่สนิท
ใช่ค่ะ แถมยังทำให้ภาวะหยุดหายใจขณะหลับแย่ลงด้วยนะ ถ้าใครมีปัญหานี้อยู่
อ๋อ ครับ แล้วก็การสูบบุหรี่ อาหารมื้อหนักๆ หรือการออกกำลังกายหนักๆ ก่อนนอนไม่กี่ชั่วโมง พวกนี้ก็รบกวนหมดเลย
ถูกต้องค่ะ พวกนี้ควรเลี่ยงเลย โดยเฉพาะสัก 3-4 ชั่วโมงก่อนนอน
ครับ แล้วในทางกลับกันล่ะครับ สิ่งที่ควรทำเพื่อส่งเสริมการนอนมีอะไรบ้าง
ก็มีหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกคือการจัดห้องนอนให้เป็นเขตส่งเสริมการนอนจริงๆ
เขตส่งเสริมการนอน
ค่ะ คือทำให้มันมืดที่สุด เงียบที่สุด แล้วก็เย็นสบาย อุณหภูมิที่แนะนำกันส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ 22-25 องศาเซลเซียส หรือราวๆ 60-67 องศาฟาเรนไฮต์นะคะ
อ๋อ ต้องเย็นๆหน่อย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อแนะนำสำคัญมากคือ เตียงมีไว้สำหรับนอนและกิจกรรมทางเพศเท่านั้น
<laughs> ครับผม
คือไม่ควรไปทำงานอ่านหนังสือหรือดูทีวีบนเตียง ถ้าขึ้นเตียงแล้ว 20-30 นาทียังไม่หลับเนี่ย แนะนำให้ลุกออกไปทำกิจกรรมผ่อนคลายเบาๆในห้องอื่นก่อน
เช่นอะไรครับ
อ่านหนังสือเล่นที่ไม่เครียดมาก ฟังเพลงเบาๆ แล้วค่อยกลับมาลองนอนใหม่เมื่อรู้สึกง่วงจริง ๆ ค่ะ เป็นการสร้างเงื่อนไขให้สมองรู้ว่าเตียงเท่ากับนอน
เข้าใจครับ แล้วเรื่องเวลาล่ะครับ ที่ย้ำกันบ่อยๆ มากคือ ความสม่ำเสมอของเวลาเข้านอนและตื่นนอน
ใช่เลยค่ะ อันนี้คือหัวใจสำคัญจริง ๆ อย่างที่ Nike ศิริราช The Insomnia Institute หรือขอนแก่นลิงก์ก็เน้นย้ำเหมือนกันหมด
ต้องพยายามให้ใกล้เคียงกันทุกวัน แม้แต่วันหยุดด้วย
ใช่ค่ะ พยายามให้ต่างกันไม่มากนัก การทำแบบนี้มันเหมือนเป็นการจูนนาฬิกาชีวภาพในร่างกายเราให้มันแม่นยำขึ้น
อืม
ทำให้ร่างกายเรียนรู้จังหวะที่ควรจะหลับ และควรจะตื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ พอเรานอนหลับได้ดีขึ้น คุณภาพการนอนดีขึ้น อาการงัวเงียตอนเช้า หรือ sleep inertia มันก็จะลดน้อยลงตามไปด้วยค่ะ
โอเค เข้าใจแล้วครับ พอเรามีพื้นฐานการนอนที่ดีแล้ว ทีนี้มาดูเทคนิคปลุกตัวเองตอนเช้ากันบ้างดีกว่า ให้การลุกจากเตียงมัน ทรมานน้อยลงหน่อย
หัวเราะ <laughs> ได้เลยค่ะ
อย่างแรกเลยคือการตื่นอย่างนุ่มนวล อันนี้ดูน่าสนใจครับ
ใช่ค่ะ เลิกใช้เสียงปลุกโหดๆกันเถอะ
<laughs> ลองเปลี่ยนมาเป็นการใช้แสงช่วยปลุกดูไหมครับ อย่างที่อาจารย์บอกตะกี้ เช่น อาจจะแง้มพระม่านไว้หน่อย ให้แสงธรรมชาติค่อยๆส่องเข้ามา
ดีมากเลยค่ะ หรือพอตื่นแล้วก็ลุกไปรับแสงแดดอ่อนๆ นอกหน้าต่างสัก 10-15 นาที
ครับ หรือถ้าใครอยากลงทุนหน่อย ก็มีนาฬิกาปลุกแบบแสงอาทิตย์จำลอง Sunrise Alarm Clock ที่มันจะค่อยๆ สว่างขึ้น เหมือนพระอาทิตย์ขึ้นจริง
อันนั้นก็น่าสนใจนะคะ หรือเลือกใช้เสียงปลุกที่มันอ่อนโยนหน่อย เช่น เสียงธรรมชาติ เสียงนกร้อง แทนเสียงแหลมๆ ดัง ๆ กระโชกโคกคาก
ๆ ใช่ครับ เสียงดังๆเนี่ยมันทำให้ตกใจ ตื่นมาก็เครียดเลย
ใช่ค่ะ กระตุ้นคอร์ติซอลแบบไม่จำเป็น
และขอย้ำอีกครั้งนะครับ อย่ากด snooze เด็ดขาด
ย้ำเลยค่ะ
ถ้าจงใจลุกยากจริง ๆ มีเทคนิคแนะนำไหมครับ
มีค่ะ ลองใช้กฎ 5 วินาทีที่มีคนแนะนำดูค่ะ คือพอเสียงปลุกดังปุ๊บ นับถอยหลังในใจเลย 5 4 3 2 1 แล้วดีดตัวลุกขึ้นมาทันที
โอ้ต้องฝืนใจนิดนึง
ใช่ค่ะ เป็นการเอาชนะแรงเฉื่อยด้วยการลงมือทำทันที ก่อนที่สมองจะหาเหตุผลมาให้นอนต่อ
น่าลองครับ อย่างที่สองแล้วครับ
<laughs> อย่างที่สองคือเติมน้ำให้ร่างกาย อันนี้ก็สำคัญใช่ไหมคะ
สำคัญมากค่ะ ทันทีที่ตื่นเลย ดื่มน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องสักแก้ว
อุณหภูมิห้อง
ค่ะ ช่วยชดเชยน้ำที่ร่างกายเสียไปตอนนอน แล้วก็เหมือนช่วยปลุกระบบต่างๆ ในร่างกายให้เริ่มทำงาน อาจจะบีบมะนาวลงไปนิดหน่อยก็ได้นะครับ ช่วยให้สดชื่นขึ้น
ค่ะ
แล้วกาแฟแก้วโปรดล่ะครับ ดื่มได้เลยไหม
รอสักพักก่อนดีกว่าค่ะ มีคำแนะนำว่าควรรอหลัง9โมงครึ่งไปแล้ว
อ้าวทำไมล่ะครับ
เพราะว่าช่วงเช้าตรู่ประมาณแก่ถึง9โมงเช้าเนี่ย ร่างกายเราจะมีระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนตื่นตัวสูงอยู่แล้วตามธรรมชาติ
อ๋อ ครับ
การดื่มกาแฟทับเข้าไปเลยอาจจะไม่จำเป็น หรืออาจจะทำให้ใจสั่นกระวนกระวายเกินไปได้นะคะ รอให้คอร์ติซอลมันเริ่มลดลงหน่อย แล้วค่อยเติมคาเฟอีนเข้าไปจะได้ผลดีกว่า
เป็นความรู้ใหม่เลยครับเนี่ย
ค่ะ
อย่างที่ 3 ครับ
อย่างที่ 3 คือ ขยับร่างกายนิดหน่อย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องถึงกับไปวิ่งมาราธอนนะคะ
<laughs> แค่ไหนดีครับ
<laughs> แค่ยืดเส้นยืดสายเบาๆ หรือเดินไปเดินมาในบ้านสัก 5 นาทีก็ช่วยได้เยอะแล้วค่ะ
แค่ 5 นาที
ค่ะ มันช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดและออกซิเจนทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองดีขึ้น รู้สึกตื่นตัว แล้วก็สดชื่นขึ้นได้เยอะเลยค่ะ
อืม ดีจังครับ ทำได้ง่าย ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ สุดท้ายคือสร้างแรงจูงใจเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ
สร้างแรงจูงใจ
ค่ะ คือการมีอะไรให้เราตั้งตารอตอนเช้า มันช่วยให้การลุกจากเตียงง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ
เช่นอะไรได้บ้างครับ
อาจจะเป็นการเขียน To-do list สิ่งที่อยากทำให้สำเร็จในวันนั้น หรือการได้นั่งจิบกาแฟหอมๆ ที่เราชอบ อ่านหนังสือเล่มโปรดสัก 10 นาที
อืม
หรือแม้แต่การทบทวนเป้าหมายชีวิตแบบ Steve Jobs ก็ได้นะคะ อะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ วันนี้ตื่นมาแล้วมีอะไรดีๆ รออยู่ น่าตื่นจัง
เป็นความคิดที่ดีมากเลยครับ สร้าง positive feeling ตั้งแต่เช้า
ใช่ค่ะ มีผลทางจิตวิทยาจริง ๆ นะคะ การได้ทำอะไรสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ หรือทำสิ่งที่ชอบ มันช่วยกระตุ้นการหลั่งโดพามีน
โดพามีน สารแห่งความสุข
ค่ะ สารแห่งความสุขและแรงจูงใจทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง มีพลังในการเริ่มต้นวันใหม่มากขึ้น
ครับผม โอ้โห ฟังทั้งหมดแล้วการปรับปรุงช่วงเวลายามเช้าให้ดีขึ้นนี่ มีรายละเอียดให้ใส่ใจเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ค่อยๆ ปรับไปทีละอย่างก็ได้นะคะ
ครับ สรุปได้ว่าการตื่นเช้าเนี่ยอาจจะมีประโยชน์ แต่ก็ไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกคนเนาะไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว
ถูกต้องค่ะ
อาการงัวเงียหลังตื่นหรือ sleep inertia นี่ก็เป็นเรื่องจริงทางชีววิทยาที่เราเข้าใจและจัดการมันได้
ใช่ค่ะ จัดการได้
กุญแจสำคัญก็อยู่ที่การสร้างนิสัยการนอนที่ดีก่อน มีความสม่ำเสมอ รู้จักใช้ประโยชน์จากแสงธรรมชาติ การดื่มน้ำ การขยับร่างกาย แล้วก็การสร้างแรงจูงใจส่วนตัวที่เหมาะกับเรา
ใช่เลยค่ะ ครบถ้วนเลย
ผมเคยได้ยินเกี่ยวกับหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อ Miracle Morning ที่เขาพูดถึงพลังของการตื่นเช้า แล้วก็การทำกิจวัตรดีๆ ไม่กี่อย่างที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้เลย อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกแรงบันดาลใจให้ใครที่อยากลองปรับดูนะครับ
ใช่ค่ะ หนังสือเล่มนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนเยอะเลย แต่ก็อยากย้ำอีกครั้งนะคะว่า องค์ประกอบทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อรากฐานสำคัญที่สุด มันแข็งแรง
ซึ่งก็คือ
การนอนหลับที่มีคุณภาพค่ะ การให้ความสำคัญกับการนอนให้เพียงพอและหลับสนิทจริงๆเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นที่ควรโฟกัสมากที่สุดเลย
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ
และอย่างที่ย้ำเสมอค่ะ คือการฟังเสียงร่างกายตัวเอง ลองผิดลองถูกค่อยๆ ปรับ หากลยุทธ์ที่มันใช่สำหรับเราจริงๆ
ครับผม
ที่ดีและปลอดภัยที่สุดนะคะ อย่าลังเล
ครับผมชัดเจนครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันอยากฝากคำถามให้ไปลองคิดเล่น ๆ กันดูครับว่า
ค่ะ
นอกเหนือจากการพยายามตื่นให้เช้าขึ้นแล้วเนี่ย มีสิ่งเล็กๆ น้อยๆ อะไรบ้างที่มันรื่นรมหรือทำให้เรารู้สึกดี ที่เราสามารถเพิ่มเข้าไปใน 15 นาทีแรกหลังตื่นนอนในวันพรุ่งนี้ได้บ้าง
อืมคำถามน่าสนใจค่ะ
อาจจะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะครับ แต่บางทีมันอาจจะเปลี่ยนโทนของทั้งวันให้ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยก็ได้ ลองหาคำตอบให้ตัวเองดูนะครับ